ค่ะ ชื่อเล็ก นิภา พรหมเดชนะคะ ปัจจุบันทำงานอยู่ที่สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดกาญจนบุรี มีหน้าที่รับผิดชอบงาน OTOP มาวันนี้เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปที่ทำงานนะคะ ว่านักวิชาการเนี่ยที่รับผิดชอบงาน OTOP เนี่ยมีหน้าที่รับผิดชอบอะไรบ้าง ไปที่ทำงานกันเลยค่ะ
ครับ
ตอนนี้นะคะก็มาถึงที่ทำงานกันแล้วนะคะ อยู่ที่ศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรี ตอนนี้เราขึ้นไปที่ห้องทำงานกันเลยค่ะ ถึงแล้วนะคะที่ทำงานสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ เข้าไปในห้องกันเลยค่ะ นะคะ ช่วงนี้ก็มาดูว่านักวิชาการที่รับผิดชอบงาน OTOP เนี่ยมีหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบอะไรบ้างนะคะ หน้าที่ที่สำคัญของนักวิชาการที่รับผิดชอบงาน OTOP เนี่ยก็จะต้องทำหน้าที่เป็นผู้ประสานงานระหว่างหน่วยงาน ซึ่งหน่วยงานเหล่านี้ก็จะมีหน้าที่มีภารกิจของแต่ละสำนักงานที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนา OTOP และยังต้องเป็นผู้ประสานงานให้หน่วยงานของสถาบันการศึกษาที่อยู่ในพื้นที่ของแต่ละกระทรวงนะคะ เพื่อที่จะพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์หรือภูมิปัญญาเนี่ยให้มีการพัฒนา งานที่เราจะต้องทำเกี่ยวกับ OTOP นะคะ งานแรกคือการพัฒนาตัวสินค้าของผู้ประกอบการที่ลงทะเบียน เมื่อผู้ประกอบการลงทะเบียนแล้วเนี่ยเราก็จะมีมาวิเคราะห์ว่ากลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการเนี่ยที่มีปัญหามีความต้องการที่จะต้องพัฒนาอะไรบ้าง เราก็จะพัฒนาโดยเน้นหนักไปที่ตัวผลิตภัณฑ์ ให้ผลิตภัณฑ์ของผู้ประกอบการเนี่ยมีการยกระดับขึ้น จากที่มีไม่มีมาตรฐานก็ให้มีมาตรฐาน อยมพช นะคะการพัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะ เราก็จะเริ่มต้นด้วยมาตรฐานต่างๆของตัวผลิตภัณฑ์ เพื่อยกระดับให้สินค้าเหล่านี้มีมาตรฐานเพิ่มมากขึ้น เมื่อเราพัฒนาตัวผลิตภัณฑ์ให้มีมาตรฐาน เราก็จะมองไปถึงตัวของบรรจุภัณฑ์ด้วยนะคะ ว่าเราก็ต้องมาพัฒนาตัวบรรจุภัณฑ์เนี่ยให้เหมาะสมกับผลิตภัณฑ์ และเหมาะสมกับตลาดที่ตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยจะไปวาง เมื่อเราพัฒนาตัวผลิตภัณฑ์เรียบร้อยแล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปก็คือว่าต้องพัฒนา ศักยภาพกลุ่มเนี่ยไปพร้อมๆกับที่จะพัฒนาตัวผลิตภัณฑ์ วิธีพัฒนาศักยภาพกลุ่มนะคะ เราก็จะเน้นหนักไปที่การบริหารจัดการกลุ่มให้เข้มแข็ง โดยใช้แผนธุรกิจเนี่ยเป็นเครื่องมือในการที่จะสร้างกลุ่มเนี่ยให้มีความเข้มแข็ง ให้กลุ่มผู้ผลิต OTOP เนี่ยได้รู้จักประมาณการ รู้จักคาดการณ์อนาคตล่วงหน้า สาม ปี ห้า ปีว่าเขาควรจะเดินไปทางทิศทางไหน เพราะสิ่งเหล่านี้นะคะ ก็จะเป็นตัวเสริมให้กลุ่มนี้มีความเข้มแข็งพร้อมๆกับ เราพัฒนาตัวผลิตภัณฑ์ไปด้วยกัน เมื่อเราพัฒนาตัวผลิตภัณฑ์ พัฒนาศักยภาพกลุ่มให้มีความเข้มแข็งแล้วเนี่ย สิ่งต่อมาก็คือเราต้องประสานงานส่งเสริมให้เกิดช่องทางการจัดจำหน่ายสินค้า OTOP ให้กับผู้ประกอบการนะคะ โดยการจัดรถโชว์ โดยการที่จะ พากลุ่มนี้ไปร่วมงานที่ส่วนกลางที่เมืองทองธานีนะคะ และอีกหน้าที่หนึ่งนะนะคะ ที่เป็นหน้าที่ที่สำคัญของนักวิชาการก็คือการส่งเสริมการอนุรักษ์สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยมีกิจกรรมที่สำคัญนะคะ กิจกรรมแรกก็คือกิจกรรมส่งเสริมภูมิปัญญา ให้กับเยาวชน OTOP ที่เป็นทายาทภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะ เราก็จะคัดเลือกกลุ่มผู้ผลิตหรือผลิตภัณฑ์ที่คัดสรร ลงทะเบียนแล้วเนี่ยได้ สามถึงห้า ดาว เราก็จะไปบันทึกภูมิปัญญาว่ามีความเป็นมา มีขั้นตอนในการผลิตยังไง แล้วนำเผยแพร่ลงเว็บไซต์ของกรม เพื่อเผยแพร่ให้ คนทั่วไปเนี่ยได้รับทราบได้รับรู้แล้วก็มีแล้วก็เป็นช่องทางหนึ่งนะคะ ที่เวลาเราไปประชาสัมพันธ์ไปแล้วเนี่ยก็จะมีการสั่งซื้อตามมาค่ะ งาน OTOP นะคะเป็นทางเป็นการทำงานที่อยู่บนความสำเร็จของผู้อื่น เราในฐานะที่เป็นนักวิชาการ มีความสุขค่ะ ที่ทำให้ คนผู้ประกอบการนะคะ ที่เราไปส่งเสริมไปพัฒนาเนี่ยเขามีความสุขในครอบครัว กรมก็มุ่งหวังที่จะให้ มีการสร้างเศรษฐกิจชุมชนที่เข้มแข็งชุมชนพึ่งตนเองได้ และในที่สุดแล้วเนี่ยก็ต้องการให้ครอบครัวอยู่ดีมีสุขค่ะ